ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
ย่า เฮ้ย คลื่นพัดพา
First blood!
อยู่นิ่งๆย่า
You have been defeated.
คลื่นทะเล เมฆหมอกและสายลม กำลังเรียกหาข้า
กำลังไป
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. Double kill. Double kill.
ขอโทษด้วย ดีมาก
An ally has been defeated.
ช่วยด้วย ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าคือดาบและโล่ ของเผ่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
ย่า ย่า เฮ้ย เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิญญาณของเจ้า ดาบตัดคลื่น
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดาบและ โล่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ของเกาะแห่งหมอก มาหยุดข้าสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ถอย โจมตี สกัดป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
คลื่นทะเล เมฆหมอกและสายลม
skill ultimate
Your tower has been destroyed.
ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ย่า เกาะ แห่ง หมอก
You have been defeated.
จะรอรับวิญญาณของข้า
Enemy double kill. Shut down.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว เลนกลางระวังด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คลื่นทะเล เมฆ หมอก
Your tower has been destroyed.
และสายลม กำลังเรียกหาข้า สวม
An ally has been defeated.
ถอย ขอโทษด้วย
ฮะ
You have defeated an enemy.
โจมตี สลิม
มาหยุดข้าสิ
ถอย
เฮ้ย
เลน Dark ระวังด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
เสียงลมพัด และดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
เคลียร์ creep ก่อน
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูหายไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน
You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
I see all.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ถอย
Your tower has been destroyed.
คลื่นทะเล เมฆหมอกและสายลม กำลังเรียกหาข้า
Your tower has been destroyed.
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
You have defeated an enemy.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy ultimate. Shut down.
ย่า
Shut down.
โจมตี Dark Slayer
จันสาดส่อง
เลือดของฉันเหลือน้อย
เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตัดคลื่น
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ดังคลื่นกระทบหินผา
An enemy has been defeated.
ถอยโจมตี Dark Slayer
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
ถอย ฝากดู buff แดงศัตรูที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
เคลียร์ creep เลน Dark ที โจมตี
ย่าเฮ้ยย่า
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
ย่า ฮะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้องกัน
Your team has destroyed a tower.
วูคอง
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
อยู่นิ่งๆเฮ้ย
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยจันทร์สาดส่อง
โจมตี Dark Slayer
เย่ดาบตัดคลื่นดังคลื่นกระทบหินผา
Ultimate! An enemy has been defeated! You have defeated an enemy! An ally has been defeated. Ultimate!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Double kill! Your team has destroyed a tower!
skill ultimate พร้อมแล้ว
ย่า
รวมตัว
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอกย่า
Your team has destroyed a tower.
skill item cooldown อยู่
เฮ้ยย่า
Your team has destroyed a tower. Victory!
You can't spell slaughter without laughter. <laughs>